บทสวดพระพุทธคุณถอยหลัง 8 จบ บันทึกเสียงโดย นางสาวประภาพรรณ มณีรัตน์ Tivā gabhato buddhaṃ sānudmavadetha satthirasāmadhaṃ saripuro tanudadhū vikaroto khasanopaṃsaṃ narajajjā viddho bhusammā samhaṃ ravā gabhaso piti i. Tivā gabhato buddhaṃ sānudmavadetha satthirasāmadhaṃ saripuro tanudadhū vikaroto khasanopaṃsaṃ narajajjā viddho bhusammā samhaṃ ravā gabhaso piti i. Tivā gabhato buddhaṃ sānudmavadetha satthirasāmadhaṃ saripuro tanudadhū vikaroto khasanopaṃsaṃ narajajjā viddho bhusammā samhaṃ ravā gabhaso piti i. Tivā gabhato buddhaṃ sānudmavadetha satthirasāmadhaṃ saripuro tanudadhū vikaroto khasanopaṃsaṃ narajajjā viddho bhusammā samhaṃ ravā gabhaso piti i. Tivā gabhato buddhaṃ sānudmavadetha satthirasāmadhaṃ saripuro tanudadhū vikaroto khasanopaṃsaṃ narajajjā viddho bhusammā samhaṃ ravā gabhaso piti i. Tivā gabhato buddhaṃ sānudmavadetha satthirasāmadhaṃ saripuro tanudadhū vikaroto khasanopaṃsaṃ narajajjā viddho bhusammā samhaṃ ravā gabhaso piti i. Tivā gabhato buddhaṃ sānudmavadetha satthirasāmadhaṃ saripuro tanudadhū vikaroto khasanopaṃsaṃ narajajjā viddho bhusammā samhaṃ ravā gabhaso piti i. Tivā gabhato buddhaṃ sānudmavadetha satthirasāmadhaṃ saripuro tanudadhū vikaroto khasanopaṃsaṃ narajajjā viddho bhusammā samhaṃ ravā gabhaso piti i. สาธุ บทแผ่เมตตาต่อตนเอง Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข Niddukkho homi. ปราศจากความทุกข์ Avero homi. ปราศจากเวร Abyāpajjho homi. ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง Anīghā homi. ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ Sukhī attānaṃ pariharāmi. จงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ สา ธุ บทแผ่บุญกุศล Idaṃ me mātāpitūnaṃ hontu sukhitā hontu mātāpitaro. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่มารดาบิดาของข้าพเจ้า ขอให้มารดาบิดาของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me ñātīnaṃ hontu sukhitā hontu ñātayo. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้า ขอให้ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ me gurūpajjhāyācariyānaṃ hontu sukhitā hontu gurūpajjhāyācariyā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้า ขอให้ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข Idaṃ sabbadevatānaṃ hontu sukhitā hontu sabbe devā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เทวดาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbapetānaṃ hontu sukhitā hontu sabbe petā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เปรตทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เปรตทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbaverīnaṃ hontu sukhitā hontu sabbe verī. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวง ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข Idaṃ sabbasattānaṃ hontu sukhitā hontu sabbe sattā. ขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง ขอให้สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุขถ้วนหน้าเทอญ สาธุ บทแผ่เมตตาแก่สรรพสัตว์ Sabbe sattā สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น Averā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย Abyāpajjhayo hotu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย Anīghā hontu จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย Sukhī attānaṃ pariharantu จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเทอญ สาธุ บทกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร ข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลจากการเจริญภาวนานี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้า ที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่านไว้ ตั้งแต่อดีตชาติจนถึงปัจจุบันชาติ ท่านจะอยู่ภพใดภูมิใดก็ตาม ขอให้ท่านได้รับผลบุญนี้ แล้วโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้า ด้วยอำนาจบุญนี้ด้วยเทอญ สาธุ คำขออโหสิกรรม ข้าพเจ้า นางสาวประภาพรรณ มณีรัตน์ ขออโหสิกรรม หากแม้นกรรมใดที่ข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินหรือกระทำต่อผู้ใดในชาติใดๆ ก็ตาม ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าได้โปรดรับรู้ บัดนี้ข้าพเจ้าได้รู้สึกถึงเวรกรรม บาปกรรมอันใหญ่หลวงนั้นแล้ว ขอได้โปรดงดโทษนั้นให้กับข้าพเจ้าด้วยเทอญ อย่าได้จองเวรจองกรรมกันต่อไปอีกเลย หากแม้นกรรมใดที่ใครๆ เคยกระทำต่อข้าพเจ้าไว้ ไม่ว่าจะเป็นชาติใด ภพใด ภูมิใดก็ตาม ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ท่านทั้งหลายทั้งสิ้น ให้จบสิ้นกันไปในชาตินี้ เพื่อที่จะไม่ต้องมีเวรกรรมกันอีกต่อไป ด้วยอานิสงส์แห่งอภัยทานนี้ ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายของข้าพเจ้าจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด จงไปสู่ภพภูมิใหม่ที่ดีด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้า ครอบครัว บุตรหลาน ตลอดจนวงศาคณาญาติ และผู้มีอุปการะคุณของข้าพเจ้า จงมีความสุขความเจริญ ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ สาธุ